สวัสดีครับกลับมาพบกับบุ๋มฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะคะเป็นตัวแทนของทีมจริงจังจริงใจนะครับวันนี้อาณาจักรรถบ้านได้มาเยือนถึงพระรามห้าแล้วนะครับเป็นของชัวร์แอดเวนเจอร์นะครับเรามีรถโชว์จัดแสดงหน้าด้านหน้าโชว์รูมสามคันนะครับเดี๋ยวพาไปดูทีละคันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในรถบ้านของแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มจากคันแรกเลยนะครับคันนี้นะครับ ราคาของตัว เฉพาะ หลังคาที่ต่อเติมบ้านนะครับ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับเดี๋ยวไปดูความพิเศษว่า ในราคา สี่แสนห้าหมื่น เราได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นด้านท้ายนะครับด้านหลังของรถนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านบนกันดีกว่า และนี่เป็นด้านบนนะครับเป็น เตียงนอนขนาดเล็กนะครับนอนได้สองคนนะครับ ตรงนี้เป็นตะข่ายนะครับรับลมได้แล้วก็ปิดได้เหมือนกันส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับเพื่อ เพิ่มความเย็นตอนที่เราไปจอดรถร้อนๆนะครับ ต่อมานะครับ ทางฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็น โซฟานะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระและตรงนี้ก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์นะครับ เป็นตู้ขนาดทรงสูงนะครับ นี่โซฟาเป็นมุมสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับยังเพิ่ม ไมโครเวฟด้วยนะครับอ่าทำความร้อนได้จริงนะครับนี่เลย และอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำอาบน้ำได้จริงนะครับ มาพร้อมนี่ด้วยใส่ม่านกันน้ำให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวปิดประตูห้องน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวให้ดูมุมห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่มุมท้ายรถนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น built-in เป็นส่วนของครัวขนาดเล็กนะครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้นะครับ ตัวนี้เราก็มีกันแมลงนะครับ ม่านตะข่ายกันแมลงนะครับ แล้วก็ที่เปิด หน้าต่างเพื่อระบายอากาศได้นะครับ ส่วนหมุนมาทางด้านหน้ารถทางนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่นอนนะครับ พร้อม โซฟานะครับ ขนาดเล็กเป็นมุมสี่เหลี่ยมนะครับ เข้ารูปนะครับ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันดีกว่า ว่าจะว้าวแค่ไหน อ่า คันนี้นะครับ อันนี้ติดในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส สี่ประตูนะครับ ราคาตัวหลังคานะครับ หกแสนห้าหมื่น นะครับ ราคายังไม่รวมรถใหม่นะครับ แต่ถ้าซื้อกับเราได้ราคารถใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ด้านในกันนะครับ คันนี้หล่ออลังการมาก อ่า มาเริ่มกับด้านท้ายกันเลยครับ มีบันไดทางขึ้นนะครับ แล้วก็มีราวจับนะครับ นี่ที่เปิดประตูนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูความว้าวข้างในกันดีกว่า อ้าวโห เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคันนี้ มุมแรกเลยนะครับ อ่า ช่องเก็บของ ช่องเก็บอาจจะเป็นรองเท้านะครับ ช่องเก็บของ อเนกประสงค์นะครับ นี่มุมนี้นะครับ เป็นมุมโต๊ะ กินข้าวนะครับ นี่เป็นเบาะนั่งโซฟาเป็นทรงเก้าอี้นะครับ มาพร้อมโต๊ะ และชมวิวด้านนี้ได้นะครับ มีช่องกระจกให้นะครับ ต่อมานะครับ ทางด้านนี้นะครับ เป็นซิงค์ครัวขนาดเล็กนะครับ ขนาดย่อยเหมือนกัน แต่อันนี้มีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะครับ เปิดน้ำใช้งานได้จริงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟนะครับ ข้างบนก็จะเป็นช่องเก็บของและตู้ไฟนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเหมือนกันนะครับ และที่พิเศษคันนี้มีตู้เย็นด้วยนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ตู้เย็นมินิ ทำความเย็นได้จริงนะครับ นี่ตู้เย็นนะครับ ว้าวมากเลยอะเซลล์ก็อยากได้เหมือนกันแล้วเนี่ย อันนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ หรือเสื้อผ้านะครับ แขวนได้ และที่นอนกว้างมาก กลิ้งได้เลยนะเนี่ยว้าว สามารถนอนชมวิวได้ ข้างบนมีที่เก็บของ โอ้มีอุณหภูมิแอร์และเวลา และกระจกชมวิวข้างฝั่งด้านนี้ด้วย ว้าวสุดๆ และที่สำคัญนะครับ มาพร้อมจอด้วย และม่านปิดความเป็นส่วนตัวนะคะ เผื่อมาเป็นครอบครัว ว้าวมากๆ และนี่ กลางหลังคากลางเต็นท์สมบูรณ์แบบคันนี้ลงตัวมากๆนะครับ ในราคา หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ว้าวกว่านั้น นี่ประตูห้องน้ำนะครับ เหมือนห้องน้ำบ้านเลยนะครับ ประตูฟืบ เปิดเข้ามา มีโถสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็ ฝักบัวนะครับ มาพร้อมกระจกนะครับ และช่องระบายอากาศนะครับ โอ้ ลงตัวมากเลยครับ อยากได้หรูหรากว่าห้องอีกนะเนี่ย อ่า ไม่คอกแคกนะครับ ปิดแล้วปิดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันดีกว่านะครับ ว่าจะว้าวแค่ไหนนะครับโอ้โห ขนาดตอนถอยลงมองขึ้นไปยังน่านอนน่าอยู่น่ากินน่าเที่ยวเลยนะครับคันนี้ บอกเลยว่าหล่อลงตัวแล้วก็คุ้มมากๆกับออปชั่นในรถบ้านของคันนี้นะครับ บันไดแข็งแรงนะครับ มีที่จับให้นะครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับ เดี๋ยวแอร์ออก โอเค ชัวร์ แอดเวนเจอร์นะครับ ตัวนี้มีขา ตั้งมาให้ด้วยนะครับ นี่มีเต็นท์นะครับ ที่เรามองจากด้านนอกเมื่อกี้ สุด รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูมุมกว้างนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลย ราคา หกแสนห้าหมื่น นะครับ ซื้อรถใหม่กับเราด้วยนะครับ ได้ราคาพิเศษเลย ต่อไปไปดูคันที่สามกันดีกว่านะครับ คันนี้ใหญ่และยาวมากๆ คันนี้น่าจะตัดต่อแชสซีช่วงล่างด้วยนะคะ เพราะว่าขนาดของตัวบ้านข้างบนจะใหญ่และยาวเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า จะหรูหราขนาดไหนนะครับ มาทางด้านท้าย น่าจะอยู่เป็นเดือนนะครับคันนี้ มีที่เก็บของบันไดด้านท้ายนะครับ ต่อมานะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของคันนี้ ระบบไฟมาเต็มนะครับ คันนี้ติดถังขยะมาให้ด้วย ถ้าประตูปิดจริงๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้คือ ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไปดูด้านในกันดีกว่า มา เรามาเริ่มกันตั้งแต่ ต้นทางเลยครับ พอขึ้นมาแล้ว โอ้โห ใหญ่ยาวจริง เริ่มจากมุมซ้ายก่อนเลยนะครับ เป็นเคาน์เตอร์ห้องครัว เรียกว่าขนาดใหญ่ได้ไหมอ่ะ ใหญ่อยู่นะ อุปกรณ์ครบครันครบเลย และเพิ่มจากตัวหลังเมื่อกี้นะครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวคือกระทะไฟฟ้านะครับ และตัวนี้จะเป็น ซิงค์นะครับ ซิงค์ล้างจาน ตัวนี้ก็จะเปิดระบายอากาศหรือชมวิวตอนทำกับข้าวได้นะครับ อันนี้เป็นที่เก็บของนะครับ อเนกประสงค์นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ต่อมา ห้องน้ำ โอ้ว้าว ว้าวมากๆ สะอาดสวย น่าท่องเที่ยว อ่า แล้วก็มีมุม โซฟานะครับ แบบ ทรงเก้าอี้นั่งนะครับ ที่รับประทานอาหารนะครับ ชมวิวไปด้วย รับประทานอาหารไปด้วย โอ้โห ว้าวมากๆ กระจกบานใหญ่มากๆนะครับ น่าจะขนาดประมาณหนึ่งเมตรนะครับ กระจกบานนี้ กว้างมากเลยครับ เราไปดูที่นอนกันดีกว่า โอ้โห น่าหลับไหลมาก มีม่านปิด ตัวนี้เปิดแอร์ทำงานอยู่นะครับ ยี่สิบสี่ องศา เย็นน่านอนมาก เราก็ขึ้นไปนอนกัน นี่เลย นอนไม่ได้ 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 อ่า มีจอทีวีด้วยนะครับ น่านอนมาก บอกเลยว่าแค่เห็นคลิปนี้อยากท่องเที่ยว อยาก อยากไปไหนก็ได้มีรถ บ้านสักหนึ่งคัน ตัวนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ที่จะมีในทุกคันทุกรุ่นนะครับ เป็นไมโครเวฟนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตู้เย็นเหมือนกัน รักษาอุณหภูมิได้ ทำความเย็นได้จริงนะครับ โอเค บอกไม่ถูกเลย เพราะว่าเข้ามาเห็นแล้วชอบมากรถบ้าน ถ้าว่ามีเงินมีบ้านมีรถพร้อมแล้ว อยาก ใช้ชีวิตที่มีความสุขสนุก เรามาซื้อรถบ้านกันสักคันหนึ่งนะครับ ไว้ ไปไหนถึงไหนถึงกันนะครับ นี่ ถ้าถ้าพูดถึงเราตื่นมาแล้วเรานอนชมวิวตรงนี้ มันจะว้าวมากๆเลยนะครับ จะเห็นธรรมชาติ เห็นน้ำตก เห็นทุ่งอยู่ตรงนี้ ฟินสุดๆ คันนี้จะมีขนาดใหญ่และยาวเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราลงกันดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราจะอินไปมากกว่านี้ อ่า ไปแล้วนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจและเปิดใจให้กับ Ford นะครับ อย่าพลาดแคมเปญดีๆ ในรุ่นของตัวรถใหม่ไม่พอนะครับ และราคาที่เป็นมิตรภาพในของรถบ้านที่แต่งอุปกรณ์ด้านท้ายของตัวรถนะครับ ของเราดีลโรงงานเองนะครับ ยังไงติดต่อกันมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ